สวัสดีครับ ผมปุณณอิทครับตัวแทนประกันชีวิตและประกันวินาศภัยครับ วันนี้กลับมาเจอกันวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 นะครับ เวลาผ่านไป ไวนะครับ 3 เดือนแล้วนะครับ ปีนี้นะครับ เข้าเดือนที่ 4วันนี้ผมอยากจะมาคุยเรื่องว่าเพื่อนๆ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ก็จะมีคนไม่เห็นด้วยนะ แล้วก็เห็นด้วย ผมก็เหมือนกันครับ ตอนที่ผมมาเป็นตัวแทนใหม่ๆเนี่ย ก็มีคนไม่เห็นด้วยนะครับ คนเวลาไปขายประกัน ให้คนที่รู้จักเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาไม่อยากให้มาทำนะครับเขามองว่าการเป็นตัวแทนพวกตัวแทนเนี่ยเป็นพวกที่ ขี้โกงนะครับ พวกหลอกลวง หรือพวก18มงกุฎบ้างนะครับ แล้วคนที่ปรารถนาดีกับเราคนที่ห่วงเราเขาก็บอกว่า น่าจะไปทำงานอย่างอื่น เพราะว่างานนี้มันไม่น่าจะมั่นคง น่าจะไป สมัครงานอะไรประมาณนี้นะครับ แต่คนที่เห็นด้วยกับเราก็มีนะครับ มีอยู่คนหนึ่งก็คือหัวหน้าของผมนะครับ ท่าน เห็นด้วยท่านบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่า งานนี้นี่เป็นงานช่วยเหลือสังคมท่านบอกว่า เป็นงานที่ช่วยหญิงม่าย เด็กกำพร้าคนชรานะครับ ช่วยอย่างไรท่านบอกว่าถ้า เราไม่ได้ไปชวนหัวหน้าครอบครัวเขาทำประกันชีวิตไว้เนี่ย เกิดถ้าหัวหน้าครอบครัวเขาจากไปอย่างกระทันหัน แล้วหญิงม่ายลูกภรรยาลูกเขาจะอยู่อย่างไร หรือคนที่ต้องดูแลพ่อแม่ ถ้าเราไม่ไปชวนเขาทำประกัน เกิดถ้าเขาจากไปแล้วใครจะดูแลพ่อแม่เขา เราต้องไปชวนเขาแล้วถ้าเขาได้ทำเนี่ยเราก็ได้ช่วยคนเหล่านั้น อันนี้คือสิ่งที่หัวหน้าผมบอกนะครับ แล้วผมจะเชื่อใครดีนะครับ <laughs> ผมจะเชื่อใครดีระหว่างหัวหน้าผมกับคนที่ผมรู้จัก ก็มาดูครับ หัวหน้าผมเขาเนี่ยเขาจบ เภสัช ของจุฬานะครับ คนจบเภสัชจุฬานี่ก็ไม่ใช่คน ไม่เก่งก็คงจะเป็นคนที่ฉลาดพอสมควรนะครับ ถึงจะจบได้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็เทียบดูนะครับ ผมก็บอกว่า ขนาดเขาจบเภสัชเขามาขายประกันเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีๆ แน่นอนนะครับ แล้วผมก็กลับมามองดูตัวผมว่าผมจบอะไรมานะครับ ผมก็จบ พุทธศาสตร์บัณฑิตนะครับ จบเอกปรัชญานะ จบ มหาจุฬา จบจุฬาเหมือนกันนะครับหัวหน้าผมก็จบจุฬา ผมจบมหาจุฬานะครับ ก็เป็น แต่ว่าคนละสถาบันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลย น่าจะเชื่อหัวหน้าผม ก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำสิ่งที่งานนี้เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเราด้วย แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วย ก็เลยทำมาตั้งแต่ปี 2548 จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ 10 กว่าปี ถามว่ามั่นคงไหม มันก็คือต้องทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ถ้าคุณทำงานอะไรก็ตาม ถ้าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี และเราทำแล้วมีความสุข ก็ขอให้ทำต่อไปครับ สวัสดีครับ